สรุปผลการดำเนินงาน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข นโยบายระดับกระทรวงศึกษาธิการ กำหนดให้มีมาตรการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในระดับสถานศึกษา โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ผลการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ 5 ด้าน มาตรฐานที่ 1 มาตรฐานการป้องกัน โรงเรียนบ้านภูมินิยมพัฒนาดำเนินการโครงการสถานศึกษาสีขาว โดยแบ่งฝ่ายต่างๆ ออกเป็น 4 ฝ่ายงาน ได้แก่ ฝ่ายการเรียน ฝ่ายการงาน ฝ่ายกิจกรรม และฝ่ายสารวัตรนักเรียน ทางโรงเรียนมีการดำเนินโครงการโรงเรียนปลอดบุหรี่ มีการจัดตั้งป้ายต่างๆ รวมทั้งแฟนเพจคลินิกเสมารักษ์ ทางโรงเรียนมีการสอดแทรกเรื่องบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในการเรียนการสอนหรือกิจกรรมนอกหลักสูตร โดยมีการให้ความร่วมมือกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสถานีตำรวจภูธรดม มีการจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เพื่อป้องกันยาเสพติดและแอลกอฮอล์ เช่น กิจกรรมลูกเสือ และมีการบูรณาการการเรียนการสอนร่วมกับทุกกลุ่มสาระ มาตรฐานที่ 2 มาตรฐานด้านการป้องกัน มีการจัดทำข้อมูลนักเรียนรายบุคคล ดำเนินการสุ่มการตรวจปัสสาวะและยาเสพติด มีรายงานการสำรวจการใช้ยาเสพติดและสารเสพติดในระบบ มาตรฐานที่ 3 มาตรฐานด้านการรักษา มีวางแผนขั้นตอนการดำเนินงานคลินิกเสมารักษ์ที่ชัดเจน มาตรฐานที่ 4 มาตรการเฝ้าระวัง ทางโรงเรียนมีคลินิกเสมารักษ์ออนไลน์ และเพจคลินิกเสมารักษ์ในการรับเรื่องร้องทุกข์ต่างๆ มาตรฐานที่ 5 มาตรการด้านการเฝ้าระวัง ทางโรงเรียนมีการจัดทำบันทึกความร่วมมือ MOU ภาคีเครือข่าย ทั้งหน่วยงานสาธารณสุข สถานีตำรวจ เครือข่ายผู้ปกครอง ผู้แทนศาสนา และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น